รงเรียนวัดบ้านพริกยินดีต้อนรับค่ะโรงเรียนวัดบ้านพริก,รรเ,รรกเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาตั้งอยู่หมู่ที่4ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกก่อตั้งเมื่อวันที่1กรกฎาคมปีพุทธศักราช2465โดยราชการให้ตั้งชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลบ้านพลิก1วัดบ้านพลิก โดยมีนายสดไม่ทราบนามสกุลเป็นครูใหญ่คนแรกและใช้ศาลาการเปรียนของวัดบ้านพริกเป็นที่เรียนปีพุทธศักราช2500พระครูประพัสอนธรรมจริยาหรือหลวงพ่อฟุง้งเจ้าอาวาสวัดบ้านพริกได้จัดงานฉลอง25พุทธศตวรรษเพื่อนำรายได้มาซื้อที่สร้างโรงเรียนโรงเรียนวัดบ้านพริก สังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกปัจจุบันมีนายสิทธิพรผมงามเป็นผู้อำนวยการสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกและมีรองผู้อำนวยการสามท่านปัจจุบันมีนางพัทยาเจริญสิริเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านพริกมีข้าราชการครูจำนวน19คน เจ้าหน้าที่ธุราการหนึคนนักการพันโรงหคนปีการศึกษา2,566มีนักเรียนทั้งหมด375คนระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน48คนระดับประถมศึกษาจำนวน187คนและระดับมัธยมศึกษาจำนวน140คนวิสัยทัศน์โรงเรียนโรงเรียนวัดบ้านพริก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้มีทักษะที่จำเป็นและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานหลักสูตรสถานศึกษามีความก้าวหน้าด้านผลสัมฤทธิ์มีความคิดโดดเด่นเป็นผู้มีคุณธรรมและวิถีความพอเพียงเป็นพื้นฐานบริหารงานแบบมีส่วนร่วมเน้นครูสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญสารสัมพันธ์ชุมชนร่วมจัดการศึกษาพัฒนาภาษาด้านการสื่อสาร พันธกิจ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรและมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด 2. ส่งเสริมและพัฒนาทักษะกระบวนการคิด 3. พัฒนาการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย 5. สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ 6. พัฒนาผู้เรียนให้เกิดอัตลักษณ์ตามที่โรงเรียนกำหนด 7. จัดทำโครงการกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้นตามแนวปฏิรูปการศึกษาเป้าหมาย 1. ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรและมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด 2. ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น 4. ครูสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 5. ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 6. ผู้บริหารสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 7. คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชนปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 8. มีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน9มีระบบการประกันคุณภาพตามกฎกระทรวงครบทั้ง8องค์ประกอบ 10. มีการจัดสภาพแวดล้อมและบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ11มีแหล่งเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในภายนอกสถานศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 12. ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านอัตลักษณ์ตามที่โรงเรียนกำหนด 13. จัดโครงการกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้นให้บรรลุเป้าหมายอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษาอัตลักษณ์คือประหยัดและออมเอกลักษณ์คือโรงเรียนพอเพียง กลยุทธสถานศึกษากลายุทธที่ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนกลยุทธ์ที่2พัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการศึกษากลายุทธที่3สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้กลยุทธ์ที่4ส่งเสริมพัฒนาอัตลักษณ์ให้โดดเด่นและกลยุทธที่5พัฒนาการจัดการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาคือ 1. มาตรฐานการศึกษาปฐมวัยสามมาตรฐาน 2. มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานสาม,มาตรฐานผลการประเมินของสอมศร,รอบ4มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยมาตรฐานที่ 1. คุณภาพของเด็ก ผลการประเมินระดับดีมาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและการจัดการผลการประเมินระดับดีและมาตรฐานที่3การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญผลการประเมินระดับดีผลการประเมินของสอมศอรอบ4ระดับขั้นพื้นฐานมาตรฐานที่1 คุณภาพของผู้เรียนผลการประเมินระดับดีมาตรฐานที่ 2. กระบวนการบริหารและการจัดการผลการประเมินระดับดีมากและมาตรฐานที่ 3. กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญผลการประเมินระดับดีมากความภาคภูมิใจของสถานศึกษา 1. โรงเรียนต้นแบบระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของสองพปนครนายก 2. โรงเรียนปฏิบัติเป็นเลิศเบสร,ระดับภาคกิจกรรมจิตอาสาระดับดีเยี่ยม 3. รางวัลชนะเลิศการปฏิบัติเป็นเลิศโครงการ Innovation for Thai Education จังหวัดนครนายกปี2564 4 โรงเรียนชนะเลิศการแข่งขันแต่งบทกรอนสารานุกรมไทยครั้งที่11ระดับภาคและระดับประเทศ 5. ผ่านการประเมินรอบที่สองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยปีการศึกษา2561ถึงปีการศึกษา2563 6. โรงเรียนที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพภายใน ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่4ของสอมศสสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนประจำปีการศึกษา2563รางวัลของผู้บริหารสถานศึกษา 1. รางวัลโลภประกาศเกียรติคุณเป็นครูดีไม่มีอบบยามุกประเภทผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีพุักราช2564 จากสพท 2. กิตติบัตรรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินจากกระทรวงศึกษาธิการ 3. กิตติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพทโอ Award, เบกอวอร์ดเหรียญทองพูวอำน่วยการสถานศึกษายอดเยี่ยมโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับขยายโอกาสทางการศึกษาครั้งที่11ประจำปีพุทธศักราช2565ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก 4. เกียรติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพทโอ Award. เบกอวอร์เหรียญทองพูวมหน่วยการสถานศึกษายอดเยี่ยมโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านวิชาการครั้งที่10 ประจำปีพุทธศักราช2564ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก 5. กิตติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดเหรียญทองพูวอหนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านบริหารจัดการครั้งที่9ประจำปีพุทธศักราช2563ระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก 6. รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นประจำปีพุทธศักราช2564รางวัลของนักเรียน 1. ชนะเลิศด้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าธีปังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารในการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หนูน้อยเจ้าเวหาประเภทบินผาดผนในปีพุทธศักราช2562 2. ชนะเลิศที่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับหนูน้อยเจ้าเวหาประเภทบินนานในปีพุทธศักราช2562 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทบินนานกิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับหนูน้อยเจ้าเวหาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี2561 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทบินผ่าผนกิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับหนูน้อยเจ้าเวหาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี2561 5. รองชนะเลอิศอันดับ2ระดับภาคการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-3งถึงางานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติมหาวิทยายลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา 6. ชนะเลอิศอันดับหนึ่งการเขียนเรียงความเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลจังหวัดนครน,นายกปี2562 รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดนักอ่านบ้านนาประจำปี2561และปี2562